แต่เลี้ยงให้เป็นผู้ชาย มันจะดีเหรอเพคะ
เจ้าก็รู้เหตุผล สักวันหนึ่ง เหตุนี้ จะต้องประสบความสำเร็จเพราะว่าบ้านเมืองเราก็ต้องป้องกันไว้หากใครรู้
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
เอ้า
เกล้าหม่อมฉันนพเก้า
ตายแล้ว
ก็ขอถวายบังคมเสด็จพ่อและเสด็จด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิดลูกแม่เป็นยังไงไอ้บอยนี่ได้มึงเลยนะถ้าลูกกูนี่เดินมาดแมนดูเท่มีสง่าราศี
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
เป็นยังไงบ้างลูกเพลงถอนสมอที่พ่อต่อให้เจ้า เจ้า
ขอเดชะพระองค์
ได้ฝึกซ้อมร้องอย่างดีไหมลูก
มันใช้ถอนสมอเหรอ
เสด็จพ่อ
ทำไมล่ะกูต่อให้ลูกไปเอง
หม่อมฉันร้องหลบลิขสิทธิ์พะยะค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวลูกเดี๋ยวพ่อซื้อลิขสิทธิ์ให้
ถ้ากูเป็นไอ้เสกกูแกะลูกขี้ตะกั่วทิ้งไปเลยนะ
กูอุตส่าห์มาสิงห์บุรีจะร้องให้เป็นพรเทพ
ทำไมอ่ะ
กูร้องเป็นตัวอะไรไปเลยก็ไม่รู้
มึงก็ร้องเป็นภาพยนตร์ไปสิ
เสด็จพ่อพี่ค่ะ
จ้ะลูก
วันนี้เกล้าหม่อมฉันนำพระเกล้ามาขึ้นเฝ้าพอดีว่าหม่อมฉันน่ะมีเรื่องอยากจะทูลถามพี่ค่ะ
สิ่งใดที่เจ้าปรารถนา
จะถามเรื่องอะไรลูก
ก็ตอนนี้เกล้าหม่อมฉันอายุ20ชนะสาแล้วหม่อมฉันอยากจะมีคู่ครองจังเลยพี่ค่ะ
ฮะ
คุณพี่ อยากจะมีคู่ครองตายแล้วหนูอยากจะมีผัวเหรอลูก
เฮ้ย อยากจะมีครอบครัวเหรอลูก
อ๋อครอบครัวลูก
หม่อมฉันอยากมีสาวไว้เจาะแจ๊ะจอเจจุกจิกจุกจิกเล่นเล่น
โห เอาแค่จูจีก็พอมั้งลูก
เหรอ
หนูอยากมีคู่จริงๆเหรอลูก
จริงพี่ค่ะ
พ่อว่าเอาไว้บวชก่อนดีกว่ามั้งลูก
โอ้สี
ได้บวชเหรอพี่ค่ะ
บทยาก
หม่อมฉันว่าหม่อมฉันอยากอกหักก่อนแล้วค่อยบวชพี่ค่ะ
โอ้โห
มึงคิดมึงจะบวชไม่เถอะ
แสดงว่า ไฟมันแรงติดพ่อมัน
เอาเถิดเอายังไงดีนะเจ้าพี่
เอาเมื่อเป็นความประสงค์ของลูกเพราะฉะนั้นพ่อขอเวลาสักนิดหนึ่งได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปทาบทามลูกสาวของคนรู้จักให้และจะได้มาเป็นคู่มั่นคู่หมายเดี๋ยวมาดูตัวถ้าถูกใจก็แต่งงานกันไปเลย
ได้สิพี่ค่ะ
ถ้าฉะนั้นเดี๋ยวหนูไปเข้าพักตามสบายก่อนก็ลูกไปซ้อมเพลงถอนสมอไว้ก่อน
ได้พี่ค่ะ ถ้าเสด็จพ่ออยากจะตอบเพลงถอนขอให้เดี๋ยวหม่อมฉันจะถอนออกมาให้หมดเลยพี่ค่ะ
โอ้เหลือไว้มั่งลอมแรมลอมแรมมั่งไว้ลูก
ถอน
หม่อมฉันทูลลาพี่
อะไรนี่พูดถึงเพลงถอนสมอ
เนื้อเพลงเนื้อเพลง
อ๋อเนื้อเพลง
ฝากด้วยนะเจ้าบอย
แล้วคิดจะกูจังไรเลย
ก็หม่อมฉันขอทูลลาพี่ค่ะ
โอ้
โอ้
โห
มึงดูลูกกูดีๆนะกูกลัวจะหลังหักสักวันหนึ่งเนี่ย
ตะปูดรู้ป่ะมันเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเหลี่ยม
ตุ้ง
นี่เขาไปต่อลำที่ไหนมาเนี่ย
ตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง
ถ้าว่าเป็นเจ้านะจะถีบ
ตุ้ง ตุ้ง ตุ้งตุ้ง
เจ้าพี่เบคะ
ตุ้ง
ลูกเราน่ะเป็นผู้หญิง
ติดว่าเป็นเจ้า
แต่กลับอยากจะมีคู่ครองเรื่องนี้ หม่อมฉันฝากเจ้าพี่ดูแลด้วยนะเพคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องนี้พี่จัดการเองดูคุมลูกเอาไว้ให้ดีอย่าเพิ่งให้ไปจีบสาวไหนก่อนแล้วกันลูก
กลุ้มใจเหลือเกินเพคะ
รออยู่ที่นี่นะ